ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์สาวราศีมิถุน น่ารักน่ารักได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ราศีมิถุน ด้านการงาน ช่วงเวลานี้ใครที่แอบกังวลนอนคิดมาก เกี่ยวกับเรื่องคนในสังคมที่ทำงาน ที่แวดล้อมไปด้วยคนที่คอยแทงข้างหลังคุณ ด้วยความที่บางครั้งคุณอาจจะยอมกล้าชนเขาอยู่ฝ่ายเดียว แต่สุดท้ายเขาก็แอบแทงข้างหลังคุณ ขอให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์และความใจร้อนนะคะ ก่อนนอนให้หมั่นสวดมนต์ทุกๆวันค่ะ ด้านการเงิน ช่วงนี้คุณอาจมีเกณฑ์ได้รับมรดกก้อนใหญ่ หรือจะเป็นโชคลาภบางอย่างที่เข้ามา แนะนำให้ลองซื้อลอตเตอรี่เพื่อเสี่ยงโชคดูนะคะ ด้านความรัก ในช่วงนี้ความรักเหมือนกับมีเหตุให้ต้องเลิกรา และอาจต้องเลือกใครสักคน บางครั้งคุณเหมือนอยู่ในจุดที่ยืนอยู่ตรงทางสองแพร่ง ในด้านหนึ่งคือเรื่องของโชคชะตาที่ได้จัดวางไว้ให้ กับผลการกระทำหรือการตัดสินใจของคุณ ทุกอย่างขอให้คุณตัดสินใจเองนะคะ เพราะนั่นคือสิ่งที่คุณตั้งใจไว้แล้ว ส่วนใครที่มีคู่ครองหรือเพิ่งแต่งงาน จะมีแนวโน้มทำธุรกิจร่วมกันค่ะ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์รตีเปิดดวง สี่จี ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ สอบถามโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ หรือ add line id at PRvariety